อืม ขอเจริญสุขสวัสดีตอนเช้านะว่าจะพูดถึงเรื่องการเข้าพรรษาเนี่ยมันจะมีมุมมืด มุมมืดของวันเข้าพรรของพระที่เข้าพรรษาเนี่ยนะ ฝนก็ไปปล่อยโยมเอ้ยนะดูไป นี่แหละเขตที่อาตมาอยู่แถวนี้แหละบางคนก็สงสัยเหลือเกิน นะ บางคนอยากจะมาทำบงทำบุญโอ้ย พยายามถามว่าอาตมาอยู่ไหนนู่นนี่นั่นอยากโอ้ยถ้าคนมันอยากมาจริงๆไปไล่ดูคลิปเก่าๆกูบอกไว้ตั้งแต่ปากทางเข้าจนถึงกุฏินู่น อืม ทั้งมาดีมาร้ายด้วยไอ้พวกอยากจะมาร้ายก็มี อยากจะมาลองดูก็มีก็ไปดูเอา บางคนเห็นอาตมานึกว่าออกธุดงค์ไม่ได้ออกธุดงค์ เวลาธุดงค์มันไม่ใช่เวลาช่วงเข้าพรรษาเข้าใจไหมออกพรรษาเนี่ยนะช่วงออกพรรษานู่นตลอดไปเลยนอกพรรษาน่ะ อ่าเป็นช่วงของการออกธุดงค์อาตมาเดินบิณฑบาต แต่มันยังไม่ถึง อ่าชุมชนมันยังไม่ถึงหมู่บ้าน อืมก็มาทำใช้เวลาว่างเนี่ยมาคุยมาอะไรกับโยมเนี่ยมาคุย บ่นให้โยมฟังเผื่อใครมันจะได้ปัญญาบ้าง อ่ามุมมืดของพระที่เข้าพรรษามันก็ไม่ถึงกับมืดหรอกมันเป็นอย่างนี้ อืมมาเล่าให้ฟัง พระที่ท่านมันจะมีพระแบบ มาเล่าเรื่องของพระสงฆ์เนี่ยนะอืมพระสงฆ์ที่ เลือกวัดเข้าพรรษาเข้าจำพรรษา มันก็จะมีเหมือนมีแก๊งพวกนี้จะมีรถประจำตัวเนี่ยรถเก๋งรถอะไรพวกส่วนมากจะเป็นวอลโว่คันละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเนี่ยวอลโว่เก่าๆคันเขียวๆนะอันนี้จะมีเยอะมากเลย นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ถนัดฝนมันตกด้วย อืมตกก็จะเทศ เทศให้ฟัง ไม่ได้สนน่ะตกไม่ตกก็ไม่ อืมมีร่มอยู่ ไม่ต้องห่วงมันยังไม่ตกแรง อันนี้ก็บ่งบอกได้ว่า ฟ้าจะผ่าเนี่ยมันไม่ได้ผ่า ใส่คนที่ เปิดโทรศัพท์ถือโทรศัพท์หรอกเพราะว่า อะไรกสทชหรือ อ่าองค์กรองค์การอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นี่ก็ออกมาบอกอยู่ฟ้ามันจะผ่ามันมีเหตุที่จะผ่ามันไม่ได้ผ่าใส่ โทรศัพท์ บางคนเนี่ยเปิดโทรศัพท์ไว้โอ้ยกลัวฟ้าผ่าฟ้าแล้วรีบปิดโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นความเชื่อเก่าๆโยมความเชื่อของคนโบราณ แต่แต่ไม่ประมาทดีที่สุดนะแต่จริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ได้เกี่ยวฟ้าผ่าไม่ได้เกี่ยวกับเปิดโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ อืมเออ นะ อืม คนคาดไม่ตายมันก็ไม่ตายนะ อ่ามาต่อกันมาเข้าเรื่องพระใช่ไหม ว่าจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ เออ เอาเจ้าวัดก่อนเจ้าวัดผู้ที่จะหาพระมาจำพรรษาอยากจะให้พระครบห้ารูปห้าองค์อยากจะได้ครบองค์กฐินอาจฟังอาจจะแรงหน่อยนะแรงหน่อยใครรับได้ก็ฟังรับไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง หาพระห้ารูป สี่รูปขึ้นไปห้ารูปเนี่ยห้ารูปนี่กำลังสวยอะไรเงี้ย ครบองค์กฐิน จะได้รับกฐินได้ตามพระธรรมวินัย คืออยากได้เงินเยอะนั่นแหละเอาพูดง่ายๆพูดตรงๆนะ อืมอยากได้เงินเยอะๆแค่นั้นเอง อืมเพราะ เพราะงานกฐินมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างที่พูดให้ฟังงานกฐินมันเป็นงานเกี่ยวกับผ้า ให้พระสงฆ์มารวมตัวกันเพื่อทำผ้าเย็บมาเย็บมาย้อมมาตัดมาเย็บมาย้อมผ้า เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่สงฆ์ นี่คืองานกฐิน เออ ทุกวันนี้มันงานกฐิน งานกฐินสมทบทุนเพื่อสร้างโบสถ์สร้างศาลามันไม่เกี่ยวเลยกับพระธรรมวินัยเลย แต่มันเกิดประโยชน์ไหมถามว่าเกิดประโยชน์เออก็เกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ก็ทำไป บางคนก็ไปติด นี่ไว้ร้านก่อสร้างก่อสร้างร้านพัสดุต่างๆอ่าแล้วก็ บอกรับกฐินเสร็จแล้วก็ค่อยจะเอามาจ่ายมาชดใช้กันอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยอาตมาชอบวิวนี้มากเลย เนี่ยสวยงามสวยสดงดงามนะ นู่นมีเถียงนาน้อยคอยนางด้วยอยู่นู่น นะให้ดูวิวไปด้วย ฟังเทศน์อาตมาฟังไม่เบื่อหรอกฟังไปขำไปฮาไป เออคลิปไหนที่ทำออกมาให้อยากกดขำก็กดขำได้คลิปไหนทำออกมาจริงๆจังๆมากดขำอาตมาบล็อกหมดเลยนะยิ่งกดหน้าโกรธมาเนี่ยอาตมาบล็อกทันที เออ คลิปไหนทำออกมาให้ขำได้กดไปเถอะกดอะไรก็กดไปเถอะดูด้วยว่าคลิปไหนทำออกมา เป็นการเป็นงานทำออกมาจริงๆจังไหม บางทีก็ทำเล่นทำหัวแฝงความรู้อยู่ในนั้นนะ เออก็จะไปติดหนี้เขาไว้ มาสร้างก่อสร้างมาติดหนี้ปูนเหล็กเหล็กเอามาสร้างก่อน รับกฐินเสร็จก็ต้องไปจ่ายเขาอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง อ่า และที่เรียกพระออกมานี่ก็จะเป็นบางทีก็เป็นพระหน้าเดิมๆบางทีก็พระหน้าใหม่ พระหน้าเดิมก็อาจจะติดใจวัดนี้ เพราะออกพรรษาไปได้เงินเยอะ อันนี้มาเล่าถึงมุมนี้ก่อนนะอืม อันนี้แยกแยะพระดีๆท่านที่ท่านตั้งใจก็มี ส่วนอาตมาเหรออาตมาไม่อยากจะ อ่าอวดตัวว่ากูเป็นผู้มักน้อยสันโดษมันไม่มีจริงๆอาตมาไม่มีไม่เกี่ยวเลยออกอ่ารับกระทงกฐินไม่มีเรื่องเงินเลย เออ เออ ไม่มี พระอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้น เนี่ยก็อยู่กับหลวงตาสองรูป สองรูปสามสามรูป เออ ใครจะมาทำบุญทำทานไม่มาก็ไม่เป็นไร เออ ก็อยู่กันอย่างนี้จริงๆลองมาดูสิเออ ไม่ได้ไปรวยเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้าน ก็เอาเงินไปเปย์สีกานะ โยมโง่ๆกูบอกว่าโง่ๆก็แห่กันไปทำบุญให้ พวกคนเหล่านี้ เรียกเป็นคนแหละไม่เรียกเป็นรูปหรอก นะ บอกเสมอว่ากูก็ไม่ใช่พระดี ปากมันยังไม่ดีเลยไม่เห็นเหรอ ปากยังหมาเลยเออ แล้วก็จะมีพระเนี่ยที่ว่ามีรถประจำตัวใช่ไหมก็จะขับรถเอง <laughs> ขับรถตะเวนสายไป วัดไหนก็ก็จะมีกลุ่มมีก้อนของเขาแหละเรียกกันไป อืม รับกฐินออกพรรษานี่เหมือนเป็นการรับโบนัสของพระนะสำหรับพวกนี้นะ เหมือนรับโบนัสปลายปีของพนักงาน อ่าวัดนี้ก็จะบอกว่า ถวายองค์ละห้าร้อยเอ้ยห้าห้าพันห้าพันนี้เป็นขั้นต่ำนะ เออห้าพันนี่ขั้นต่ำต้องสตาร์ทที่ห้าพัน อืมตายตัวเลยห้าพันเนี่ยออกพรรษานี่ถวายรูปละห้าพัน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  เนี่ยตายตัว จะเลยกว่านั้นรูปละหมื่น หมื่นหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่น อืมแต่ห้าพันนี่ต่ำสุดนี่เขาไม่ค่อยอยากจะเอากันหรอกห้าพันเนี่ย เขาต้องไปวัดที่ สองหมื่นขึ้น อืม โอ้ตั้งสามเดือนเนี่ยสองหมื่นขึ้นนี่ก็ถือโอเคนะและในเข้าพรรษาด้วยเงินทำบงทำบุญด้วยเยอะแยะ ออกพรรษาได้รถกันคนละคันคนละคันด้วยนะ อันนี้มาเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้จริงๆไหมลองไปดูท่านทั้งหลาย เออไม่ได้ว่าพูดมาโกหกอืมไม่ได้มุสามุอะไร นี่เอาเรื่องจริงมาพูดมาเล่า ก็บอกว่าเรื่องจริงยังไงมันก็คือเรื่องจริง เออ มาเล่าให้ฟังตีแผ่มุมมืด อย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ว่าอวดตัวว่าตัวเองว่าเป็นพระดี ดีไม่ดีพร้อมให้ตรวจสอบทุกอย่างอ่า มาดูมาตรวจ ตรวจสอบนู่นนี่นั่น พร้อม เออแต่มาแล้วต้องรับผิดชอบนะถ้ากูไม่ได้เสียทำให้กูเสียหายแล้วนะ ถ้าจะมาตรวจสอบรับผิดชอบยังไงด้วย อืมถ้ากูไม่ได้มีอะไร ที่มัน ต้องอธิกรณ์หรืออะไรต่างๆมีหลายมีโดนจ้องกูรู้นะ เออ เขาจะเล่นงานคุณอยู่ <laughs> เขาจ้องจะเล่นงานคุณอยู่นี่ คิดถึงโยมตะนะโยมตะก็ได้ล่วงลับไปแล้วล่ะ คุณรู้ไหมเขาจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ <laughs> เซ็ตหย่อนะ <laughs> ก็จะมีพระอย่างนี้ โอ้ยปีนี้วัดนี้ สมมติว่าออกพรรเอ่อออกพรรษารับกฐินแล้ว ยอดไม่ได้เว้ยได้แค่สองพันพันสองพันนี่ถือว่ากระจอกเลยนะ ปีหน้ากูไม่มาจำวันพรรษากับมึงแล้วอะไรเขาจะคิดอย่างนี้กันนะพูดให้ฟัง ไปหาพระ พอออกพรรษาแล้วกฐินเขาก็ไปไปกันแล้วขับรถส่วนตัวกันไปแล้ว อ่าแล้วก็จะโทรกันนะวัดไหนที่พระไม่ ไม่ครบ ก็จะโทรกันเอ้ยมาช่วยรับกฐินหน่อยช่วยรับกฐินหน่อยก็จะโทรกัน ช่วงรับกฐินเนี่ยพระพวกนี้จะวุ่นกันมากเลย จะมีกิจนิมนต์ไปโน่นไปนี่ไปนี่ไปนี่ในกลุ่มในก้อนเขานั่นแหละ นะ รับนิมนต์ไปรับกฐิน ไปรับซองอะนะ อย่างต่ำก็ต้องพันหนึ่งสองพันขึ้นไป อ่าพระที่นิมนต์ นิมนต์มางานกฐิน นี่เอาแบบพระระดับผู้น้อยนะ พระระดับผู้น้อยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมชั้นอะไรนะ ไอ้พวกชั้นพวกนั้นอ่ะ <coughs> ต้องระดับ ห้าหมื่นขึ้นน่ะเขาถึงจะไปเอาพูดจริงไหมล่ะ อืม พระดีท่านก็มี และมีเยอะกว่าพระไม่ดีนะอันนี้ย้ำเสมอ เออ พระต้องสองแสนสามแสนรูป พระไม่ดีมีไม่ถึงร้อยรูป จำไว้คำนี้ อืม เพราะฉะนั้นพระเพียงไม่กี่รูปมาทำให้พระสองสามแสนรูปเสื่อมเสียไปหมดอันนี้ โยมอย่าเหมารวมใช้ปัญญาด้วย พระดีมีพระชั่วมี เออ ไม่ใช่ว่าเหมารวมหมด ไม่เอาอย่างนั้นเป็นผู้ที่โง่เขลามาก อ่าอันนี้ก็ถึง เข้าหมู่บ้านแล้ว มาเล่าให้ฟัง เรื่องการรับกฐิน แล้วก็เน้นย้ำเสมอบุญกฐินงานกฐินไม่ใช่เกี่ยวไม่ใช่งานเกี่ยวกับเงินมันเป็นงานเกี่ยวกับผ้า อ่าพระพุทธเจ้าตะอ่า ให้พระมาเย็บมาย้อมมาทำผ้าเนี่ยมาร่วมกันทำผ้าแม้แต่พระพุทธองค์เองก็มาร่วมทำมาเย็บมาย้อมด้วยเพื่อจะให้สงฆ์มารวมตัวกันเพื่อจะได้ ให้สงฆ์มีความสามัคคีกัน ทุกวันนี้มันสามัคคีกันไหม แตกแยกนิกายกันมั่วตัวเลย นะ ไม่รู้อาตมาพุทธนิกายแล้วกัน เออ เออรักทุกนิกายไม่เกลียดใครทั้งนั้น นะ ฟังให้ดีนะโยมฟังเอา เออพระก็จะมีอย่างเงี้ยเดินสายรับกฐิน อ่าพูดง่ายๆว่าเดินสายรับกฐิน อืม เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ถูกนิมนต์ไปถ้าว่าถูกนิมนต์ไปไม่ได้ว่าพระที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสนะนิมนต์ไปแบบว่า วัดไหนที่ไม่พระไม่ครบอ่ะก็จะนิมนต์นิมนต์กันไป เออ พระนอกมาก็จะเอออย่างน้อยก็สองพันขึ้นสามพันนะ นะ สวายสอง อืม เพราะฉะนั้นวัดไหนที่จะนิมนต์พระ จะให้พันสองพันปีหน้าท่านไม่มา จำพรรษาด้วยเลยนะ มันก็ท่านจะ ท่านก็จะคิดว่า กระจอกแท้ <laughs> ประมาณนั้น เออให้ก็ต้องให้เป็นหมื่นขึ้น เออตั้งสามเดือนนะเว้ย <laughs> อืม อ่าฝนเริ่มก็เริ่มตกตกลงมา นะ นี่ก็เป็นวัดของสหธรรมิก ต่อมา อาจารย์สอนนะ นะ นะ บางทีบิณฑบาตไปตรงกันก็ ไปพร้อมกัน บิณฑบาตไม่ตรงกันหรอกแต่ละวันบางทีมาช้ามาเร็ว เออบางวันก็มาช้าบางวันก็มาเร็ว นะ แต่ก่อนอาตมาก็มา เอ่อรับ นิมนต์นิมนต์แต่ตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะไปรับแล้ว วุ่นวาย วุ่นวายหนอ อ่ะเข้าหมู่บ้านแล้ว อ่า สุดโสสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร